สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้เหรียญปี สี่สี่ รุ่นประสบการณ์ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ รุ่นประสบการณ์ว่าแบบไหน เหรียญปี สี่สี่ เนี่ย รุ่นประสบการณ์ของหลวงปู่ที่เพิ่งเกิดขึ้น ตอนที่ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น ทางวัด ทางลูกศิษย์ นำไปสร้างก็คือเหรียญมันยังเหลืออยู่ที่แบบว่าที่เขาเอาไปรวมๆกันมีปี สี่สี่ กับปี สี่สอง ครับ ในหนึ่งในนั้นก็คือรุ่นนี้ครับ เขาเอาไปหลอมเพื่อจะทำวัตถุมงคลของหลวงปู่ ขึ้นมาใหม่ แต่ได้เกิดการคือหลอมไม่ละลายขึ้นมาครับ หลอมออกไปก็คือแบบว่า เหรียญของหลวงปู่จะเห็น จะไม่ละลายครับ เหมือนท่านได้สื่อถึงบอกว่า เหรียญท่านได้ทำไว้ดีแล้วไม่ต้องทำ ไม่ต้องมาหลอมใหม่ เหมือนอย่างนี้ครับ เลยเป็นรุ่นประสบการณ์ ที่ได้เล่ามา อันนี้ผมได้มา ประมาณ หกเจ็ด องค์นะครับ ปิดไปแล้วเหลืออยู่ประมาณสี่องค์ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ ทักที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ของหลวงปู่เจียมเนี่ยประสบการณ์นี่สุดยอดนะครับ คนทางบ้านผมเนี่ย เอาง่ายๆคือถ้าเชื่อด้วยพุทธคุณก็คือรอดตายเพราะบารมีเหรียญรุ่นนี้เลยครับ เป็นเหรียญปี สี่สี่ มีแบ่งปันพร้อมเลี่ยมกรอบเหรียญให้สวยๆพร้อมห้อยเลยนะครับพี่ๆเอาไปห้อยหน้ารถเอาไปห้อยติดตัวได้หมด แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าลืมสนใจสอบถามได้พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถาม ไอ ดี ไลน์ ได้เลยครับ ราคายังหลักร้อยเลยนะครับ ราคายังหลักร้อยอยู่เลยนะครับพี่ๆ ราคายังหลักร้อยอยู่นะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักได้เลยครับ รุ่นประสบการณ์ปี สี่สี่ รุ่นหลอมไม่ละลาย แคล้วคลาดปลอดภัยห้อยเดินทางไปไหนมาไหน แท้ทันหลวงปู่เสกไว้ให้ดีแล้วนะครับพี่ๆ เหลือสี่องค์สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ของเพิ่งได้ของมาสิประมาณหกเจ็ดองค์แปดองค์ ออกไปหมดแล้วครับ เหลือสี่องค์สุดท้ายนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านไหนสนใจ สนใจสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ รุ่นปี สี่สี่ รุ่นหลอมไม่ละลายหลวงปู่เจียมอติสิโย เผื่อมีพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่ก็ทักได้เลย มันประสบการณ์ตามที่ผมเล่าไปนี่นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยได้หมด เหรียญของหลวงปู่ส่วนมากจะมาทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ถ้า สายเขาพูดกันแบบเชื่อทางใจนะ โอเคครับผมถ้าผมได้เหรียญรุ่นไหนมาใหม่ๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีตะกรุดครับช่วงนี้ที่มีมีเฉพาะเหรียญ หาของมาลงยากมากเลยครับเพราะมีพี่ๆข้าราชการเขามาเช่าไปเยอะมาก อันนี้ไม่ไม่หาของสวยๆไม่มีมีก็มีแต่ราคาแบบ สูงเกินมันเช่ามาไม่ได้ครับเช่ามาเราออก ออก ออกต่อยากอย่างเงี้ยครับพี่ๆแต่ตอนนี้ผมปิดตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวมาหนึ่งเส้นแล้วนะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักสอบถามไว้ได้เลยก็ได้ถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์เลยครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ผมมีของให้นะครับ รับประกันแท้ทุกทุกทุกเส้นที่ออกจากผมนะครับพี่ๆขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามกดไลค์ให้ กดรับชม ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุง ได้กล้องใหม่สวยๆมาผมจะลงให้แบบชัดๆภาพจะไม่เต้น โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ